มีคนไข้ที่หลังผ่าตัดมะเร็งนะคะ แล้วมีอาการขาบวมค่ะ เป็นเพราะอะไรคะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข้อมูลว่าคนไข้ที่หลังผ่าตัดมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูก หรือมะเร็งของต่อมลูกหมากนะคะ ถ้าหากว่าท่านมีอาการบวม อาจจะบวมข้างใดข้างหนึ่งหรือบวมทั้งสองข้างของขานะคะ ก็แสดงว่าท่านมี Deep Vein Thrombosis นะ
นั่นก็คือภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำส่วนลึกในร่างกาย โดยอาจที่จะเกิดตำแหน่งเดียวหรือหลายตำแหน่งก็ได้
ก็เลยทำให้ขาบวมขาโตเดินไม่ได้แบบนี้นะคะ อันนี้ท่านจะต้องรีบไปหาหมอนะคะ หมอที่ดูแลท่านนั่นแหละค่ะ ที่ผ่าตัดให้นั่นแหละค่ะ เพื่อจะได้ไปเอ็กซเรย์พิเศษ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือว่า CT สแกนนะคะ ว่าท่านมีปัญหาอะไรกันแน่ จะได้รีบแก้ไขนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านบวมเฉพาะบริเวณรอบๆเฉยๆ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อันนั้นเกิดจากรอยโรคที่เราเคยเป็นค่ะ มะเร็งอาจจะลามไป หรือว่าการฉายรังสีของเราอาจจะทำให้เนื้อเยื่อแถวนั้นนะคะ บาดเจ็บบางทีก็ฟิกไปเลยค่ะ ก็เลยทำให้เนื้อเยื่อข้างๆมันบวมนะคะ ถ้าบวมเฉพาะข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวหนาว ไม่ว่าจะเป็นขาหนีบ หรือว่าเพดานเชิงกรานส่วนล่างเล็กน้อย แบบนี้ก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านยังใช้ชีวิตประจำวันได้ ก็อย่าได้กังวลอะไรมากมายเลยนะคะ อันนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ ขอให้ท่านยังปัสสาวะได้ดี ถ่ายอุจจาระได้ดี กินได้ก็ไม่มีปัญหาอย่างอื่นแล้วนะคะ ก็แวะมาบอกให้ทุกท่านที่อาจจะมีปัญหาแบบนี้ หรือไปเห็นญาติ หรือว่าไปเห็นใครที่เจ็บป่วยแบบนี้ ก็จะได้แนะนำให้เขาสบายใจได้นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็มาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรก็เขียนไว้ใต้ช่อง YouTube ได้เลยนะคะ มีบางคนที่ไปเขียนในเพจป้าปออาจจะไม่ค่อยได้ไปตอบสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเขียนที่ใต้ช่อง YouTube นี่ป้าปอจะแวะมาดูบ่อยกว่านะคะ ก็ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรก็ถามได้ค่ะ ถ้าไม่รู้ก็จะไปถามแพทย์มานะคะ อันนี้ก็ไปถามแพทย์มาแล้วนะคะ ก็แจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ